สวัสดีท่านผู้ชมช่อง World Comments for Thai ทุกท่านนะครับ หลังจากการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด นะครับ ระหว่างทีมเกาหลีใต้และทีมอิหร่านนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ได้จบลงไปแล้วนะครับ โดยผลลัพธ์ก็คือทีมชาติอิหร่านนะครับ เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เก็บชัยชนะเหนือทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้ ส่งผลให้ทีมเกาหลีใต้นะครับ ตัวเต็งอันดับหนึ่งกลายเป็นที่สองของกลุ่ม บี ต้องโคจรมาพบกับทีมไทยนะครับ ซึ่งเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม เอ นะครับซึ่งจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ชาวอาหรับนะครับ รวมถึงชาวเยเมนจะคิดเห็นเป็นเช่นไร เราไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ น่าจะเป็นชาวเยเมนนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวเป็นภาษาอาหรับเอาไว้โคตรสั้นว่า กาก ซึ่งกากนี่ก็คือเสียงหัวเราะนั่นเองนะครับ ซึ่งแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาหัวเราะอะไร น่าจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ทีมเกาหลีแพ้อิหร่านง่ายๆหรือเปล่า ยังไงแอดก็ขอหัวเราะด้วยคนนะครับ ส่วนความคิดเห็นที่สองนะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นของชาวเยเมนเช่นกันนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวถึงเกมนัดต่อไป ที่ทีมชาติของตนต้องพบกับทีมชาติอิหร่านเอาไว้ว่า อย่าประมาททีมอิหร่าน พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ทีมเราต้องใช้แท็กติก การเล่นเป็นทีม และกระหายที่จะชนะ พระเจ้าเต็มใจให้เรา เราจะชนะ และชาวเยเมนอีกคนนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวด้วยความอยากให้ทีมชาติตนเองเจอกับเกาหลีใต้เอาไว้ว่า เกาหลีง่ายกว่าสำหรับเรา ซึ่งก็มีชาวอาหรับอีกคนหนึ่งนะครับ เข้ามาแย้งไม่เห็นด้วยนะครับว่า ตรงกันข้ามเลย กัปตันทีมเกาหลีเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองเต็มตัวในเกมนี้ ทีมเกาหลีอยากเจอไทยมากกว่าเยเมน และก็ได้มีอีกคนนะครับ เข้ามาถามด้วยความไม่รู้นะครับ หรือไม่ได้ติดตามการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด นะครับว่า ทำไมเกาหลีอยากเจอไทยเหรอ แล้วก็มีคนเข้ามาให้คำตอบนะครับไว้ว่า ก็เพราะทีมชาติเยเมนแข็งแกร่งกว่าไทยยังไงล่ะ และทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะถูก เอ เอฟ ซี ชักใย ส่วนชาวอาหรับอีกคนนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวสนับสนุนความคิดเห็นว่า นี่คือสิ่งที่เกาหลีต้องการ ทีมไทยคือทีมที่อ่อนที่สุด นอกจากนี้นะครับ ความเห็นถัดมาน่าจะเป็นของชาวอิหร่านนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวเชิงขบขันถึงแฟนๆทีมชาติเยเมน ที่ดูเหมือนจะไม่รู้ศักยภาพของทีมชาติเกาหลีใต้เอาไว้ว่า สิ่งที่ฉันหัวเราะมากที่สุดเมื่อวานก็คือ แฟนๆของทีมชาติเยเมนไม่พอใจที่เราแพ้ พวกเขาคิดว่าเจอกับเกาหลีมันน่าจะง่าย แต่จริงๆ แฟนๆชาวเยเมนไม่รู้ว่าเกาหลีนี่สิของยาก และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายความคิดเห็นเลยนะครับ ที่เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ เช่น เกาหลีจงใจแพ้เพื่อให้มาเจอไทย และเกาหลีจงใจแพ้เพื่อเล่นกับไทย และโค้ชเกาหลีใต้ไม่ต้องการเผชิญหน้ากับทีมเยเมน เป็นต้นครับ นอกจากนี้นะครับยังมีชาวอาหรับนะครับที่น่าจะเป็นชาวเยเมนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นระหว่างทีมเกาหลีใต้และทีมอิหร่านเมื่อวานนะครับแต่ก็ได้เข้ามาให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับใบหน้านะครับของทีมอิหร่านชุด ยู สิบเจ็ด ที่หน้าตาดูจะไปไปไกลกว่าอายุมากเลยนะครับโดยได้เข้ามากล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่มันเป็นการแข่งขันระหว่างทีมเยาวชนอิหร่านกับจูเนียร์ทีมชาติเกาหลี ซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาถามนะครับว่า ทีมชาติอิหร่านอายุ สามสิบ กันแล้วหรือเปล่า แล้วก็มีอีกคนเข้ามาเสริมว่า พระเจ้า พวกเขาอายุเท่าไหร่ สหภาพแรงงานอยู่ที่ไหน และชาวอาหรับอีกคนนะครับก็ได้เข้ามาถามด้วยความสงสัยว่า คนอิหร่านอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี มีเคราเต็มหน้าได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนชาวอาหรับคนถัดมาที่น่าจะเป็นคนอิหร่านเองนะครับก็ได้เข้ามาอธิบายไว้ว่า คนอิหร่านก็หน้าตาแบบนี้แหละ เราไม่เหมือนคนเกาหลีสักหน่อย แล้วก็จะมีคนอีกคนนึงนะครับเข้ามากดอีโมจิหัวเราะให้คำตอบดังกล่าวนะครับ พร้อมกับที่มีอีกคนเข้ามาตอบไว้ว่า มันเกี่ยวกับยีนของคนอิหร่านที่ทำให้หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็สำหรับความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นชาวอิหร่านเหมือนกันนะครับ ก็ได้เข้ามาพยายามให้ความกระจ่างถึงการที่ชาวอาหรับหลายๆประเทศนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆทีมเยเมน มองว่าทีมอิหร่าน ยู สิบเจ็ด น่าจะอายุเกินนะครับ โดยให้ความเห็นไว้ว่า ทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะถูกตรวจสอบก่อน และจะไม่มีการปลอมแปลงอายุของการแข่งขันภายใต้กฎของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ดังนั้นจึงไม่มีการฉ้อโกง ร่างกายของชาวอิหร่าน เติร์ก อัฟกัน และปากีสถานมีขนาดใหญ่มาก น่าเสียดายที่พวกเขาแก่เมื่ออายุ สี่สิบ คุณจะเห็นเขาโดนเรียกว่าคุณปู่เมื่อเขาอายุ สี่สิบห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอาหรับนะครับ โดยเฉพาะชาวเยเมนและชาวอิหร่านที่แอดได้หามาให้ได้รับชมกันนะครับ หลังจากการพ่ายแพ้ของทีมเกาหลีใต้อย่างน่าเคลือบแคลงใจเมื่อวานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าทีมเกาหลีใต้จะจงใจแพ้เพื่อให้มาเจอกับไทยนะครับ หรือว่าจะแพ้จริงๆก็ตามนะครับ ทีมไทยเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วครับ นอกจากสอนให้ทีมเกาหลีใต้ได้รู้ไว้ว่า ก้นบึ้งของขุมพลังเด็กไทยก็อย่ามาดูถูกกันได้ง่ายๆนะครับ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนทีมชาติไทยนะครับ สู้กับเกาหลีใต้ให้เต็มพลังในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ สู้โว้ย